สวัสดีครับกราฟิกนิเกตนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูเรื่อง bone Tool แล้วก็ bind Tool นะครับไปอย่างรวดเร็วเลย <coughs> สร้างสี่เหลี่ยมหนึ่งอัน ปั้ง นะครับ Convert เป็น symbol นะครับ กด เอฟ แปด ครับ Convert เป็น symbol ผมตั้งชื่อว่าเล็ก โอเค กดโอเคครับ กด Enter ผมกด Enter ไปแล้ว Copy โดยการกด Alternate ค้างไว้ Copy อย่างรวดเร็ว ปั้งปั้ง Copy มาสักหลายชิ้นหน่อย กด Ctrl K ครับผม เพื่อจัดระเบียบแถวให้มันเท่ากัน เลือกทั้งหมด กด Ctrl K ปั้ง มาที่ตัวนี้นะครับเท่ากันแล้ว คราวนี้มาดูที่ bone Tool ทดลองการใช้ bone Tool นิดนึง ซูมเข้าไปหน่อยเพื่อเห็นชัด กดที่เครื่องหมาย bone นะครับ ผมจะไปอย่างช้าๆนะครับ เพื่อนผมช้านิดนึง กดลงไปครับ แล้วดึงครับ เนี่ยครับ ปึ๊บ จะได้กระดูกหนึ่งท่อนนะครับ อันนี้คือการทำงานกับหลายๆวัตถุนะครับผม ก็ไม่ยาก ปึ๊บ ปั๊บ <coughs> ครับผม อันนี้ต่อไปเราก็ลองควบคุมดู หลังจากที่เราสร้างเนี่ยเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีเป็น armature หนึ่งเห็นไหมครับ เป็น layer armature หนึ่งนี่คือการขยับโดยใช้ bone tool ครับ เห็นไหมครับ นี่ขยับสามารถขยับได้ง่ายๆ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้คือการหลายวัตถุปึ๊บ โอเค เดี๋ยวมาดูต่อ คราวนี้จะขยับตรงชิ้นไหนก็ได้นะครับ คราวนี้มาดูเรื่องนิดนึง ผมลองเลือกลงไปนะครับ ที่ตัวกระดูกนะครับ สังเกตว่าจะมีคำสั่ง constraint ตรงนี้ก็มี joint แกน x แกน y ในการหมุน หรือว่าการควบคุมการขยับแกน x แกน y นะครับ เหมือนกัน แต่จะมาดูเรื่อง joint แค่ที่ joint คือ joint คือตัวนี้ตัวข้อต่อนะครับ อ่า นี่ครับ ให้ดูแค่ที่ตัวนี้เดียวนี่ครับ เห็นว่า min สี่สิบห้า max สี่สิบห้า คือเป็นองศาเป็นสี่สิบเอ้ย เป็นเก้าสิบตรงนี้นะครับ เป็นมุมนี้ คือมันจะจะล็อกไม่ให้วิ่ง เอ่อ ไม่ให้ขยับอิสระ ให้สมัคร ให้ขยับแค่อยู่ในแกนตรงนี้นะครับ เท่านั้น ลบสี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ก็จะมีประโยชน์เนี่ย ต่อการทำ animate บางวัตถุนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันก็จะหยุดแค่ตรงนี้เห็นไหมครับ อ่า นี่ลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะหยุดเหมือนกัน ปึ๊บ แค่สี่สิบห้าเหมือนกัน มันก็จะไม่ไปวิ่งไปต่อนะครับ อันนี้คือ bone Tool แต่ว่าจะใช้ได้กับ Action Script สาม เท่านั้นนะครับ Action Script สอง จะใช้ไม่ได้นะครับ อ่า ต่อไป มาดูกับการทำ Object Object เดียวเนาะ ครับผม สร้าง layer ที่หนึ่งนะครับ ปึ้ง เหมือนกันเนาะ สร้าง bone ขึ้นมาหนึ่งอัน สร้างกดปึ๊บ ช้านิดนึง ช้านิดนึง พนม ปึ้ง ปึ้ง ใจเย็นๆ เอ้ย เอ้ย โอเค คราวนี้ก็เหมือนเดิม สามารถลากได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ อ่า ก็ นี่คือการทำกับชิ้นเดียว ก็ ดูค่อนข้าง smooth ดี เห็นไหมครับ นี่คือการใช้ bone นะครับ คราวนี้มาดูเรื่อง bind tool ก็หนึ่งกับเจ้าตัวนี้ อ่า ก็คือเดี๋ยวผมจะทำให้ดูกับหลายๆวัตถุ นิดนึง ก็คือนี่นะครับ ผมจะลองให้ทำดู ทำให้ดูกับหลายๆวัตถุนิดนึง <coughs> ปั๊บนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ยังมึนๆกันอยู่ <laughs> นิดนึงนะครับ อ๋อ พอดีตัวนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวที่เป็นเวกเตอร์พอดี แป๊บหนึ่งนะครับ เป็นกรุ๊ปซะงั้น เดี๋ยวผมขอ break apart นิดนึงนะครับ break apart นิดนึง อ่า เรียบร้อย ให้มันเรียบร้อยนิดนึง เพื่อให้มันเป็นชิ้นเดียวกันจริงๆนะครับ เนี่ยครับ อย่างนี้ เสร็จผมว่า bone tool ขึ้นมานะครับ อาจจะวาดเป็นเรียบร้อยหนึ่ง ปึ้ง อาจจะวาดเล็กๆใหญ่ๆไม่เท่ากันก็เดี๋ยว คุณทำจริงก็ต้องไปกะพวก โครงกระดูกให้มันถูกต้องนะครับ อันนี้พอดี เครื่องคอมพิวเตอร์มันไม่ค่อยไหวเหมือนกัน อ่า ก็อันนี้ลองดูนะครับ ผมก็ลองขยับให้ อ่ะ นี่ก็วิธีการทำก็คือวิธีการทำก็คือแบบนี้ จริงๆก็ลากตรงยาวก่อนแล้วค่อยมา ลากออกมาก็ได้นะครับ ก็ยังทำได้เหมือนกันนะครับ สังเกตจากการทดสอบนี้นะครับ ก็สามารถมันก็จะสามารถอิสระไป เห็นไหมครับ เวลาผมควบคุมตัวนี้มันก็จะไปเหมือนกัน ไปทั้งสองตัว ง่ายครับ ใช้ง่ายมาก ตัว จอย เอ่อ แล้วก็ ตัว ของ bone tool ตัวนี้นะครับ คราวนี้มาดูเรื่อง การ <coughs> นี่นะครับ ใช้ bind tool ตัวล่าง หลายคนคงบางคนคงสงสัยว่ามันคืออะไรวะ งงครับ อ่า นะครับ นี่สังเกตว่าเรากด bind tool ปุ๊บมันจะมีจุดปึ้ง ขึ้นมาตามขอบของเวกเตอร์แบบนี้ จุดตึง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 เนี่ยครับ จุด เมื่อเรากดที่ bone นะครับ สังเกตว่า bone จะมีสีแดง มีจะมีจุดสีเหลืองๆอยู่ทุกอันเลย หมายความว่าเครื่องมือ bind tool โดยคอนเซ็ปต์คร่าวๆนะครับ ก็คือการ มันจะบอกว่า bone ตัวเนี้ยควบคุมจุดไหนบ้าง จุดตรงไหนของพิก เอ่อ เวกเตอร์บ้างนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ คือ bone ตัวนี้ก็จะควบคุมเฉพาะตรงนี้ ตัวนี้ก็ควบคุมตรงนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะควบคุม ห้า อันเลย ถ้าเราต้องการ cancel ใช่ไหมครับ กด Ctrl ค้างไว้ กดทิ้งไงครับ มันก็จะไม่ควบคุมอะไรอย่างงี้นะครับผม ดีผมกดค้างมาแล้ว มันเนี่ยครับ ก็จะไม่ควบคุมแบบนี้ หรือว่าถ้ามันคุณอยากให้มันควบคุมตรงนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ ก็กด Ctrl ค้างไว้เหมือนกัน แล้วก็คลิกไป ตึ้ง อ่า มันก็จะควบคุมจุดนี้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่มันก็แล้วแต่จุดประสงค์ในการทำ บางทีคอมพิวเตอร์มันอาจจะทำงานพลาด เราจึงต้องควบคุมมันโดยแบบ manual นะครับ นี่คือจุดประสงค์ที่เขาต้องทำออกมานะครับ แบบนี้ให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ มันคือการขยับ <coughs> ควบคุมจุดของพิกเซล มันหลักการคล้ายๆโปรแกรม ทรี ดี ทั่วไปเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมาย อันนี้เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูละกันเนาะ ตัวนี้ อ่า bone ตัวนี้ละกัน ง่ายดี bone ตัวนี้ อ้าว ช้าเลย ไม่เอา ไม่ควบคุมจุดนี้ กดจุดนี้ออก จุดนี้ก็ต้องไม่เลื่อน อ่า ถ้าเป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับ เพราะว่า bone ตัวนี้ควบคุมแค่ สาม จุดตรงนี้ อ่า คราวนี้ลองดู ขยับดู ปั๊บ อ้าว ทำไมมันเลื่อน เดี๋ยวนะ คอม คอมผมมันพลาดเรื่อยเลย ปั๊บ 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 อ่ะ เห็นไหมครับ มันยังควบคุมอยู่ มันก็กด control ทิ้งเลย เอ้ย รู้แล้ว อืม มันกดไม่ค่อยไป แต่มันจะไม่ ไม่สาม มันจะไม่ควบคุมนะครับ โดยตามหลักการแล้ว อันนี้พอดีคอมผมมันช้ามาก การ์ดจอก็รุ่นเก่าๆนะครับ อ่ะ คราวนี้ลองดู ถ้ามันได้ก็โชคดีไปนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะไม่ไป อ่า โชคดีนะครับ เห็นไหมครับว่ามันก็จะไม่ไป มันก็จะอยู่มัน นี่คือหลักการของ bind tools เพื่อให้เห็นได้ชัด คอมมันไม่วิ่งจริง ตอน test นี่วิ่งปี๊ดวิ่งปี๊ดเลยครับ พอเปิดโปรแกรมจับหน้าจอแล้วมันก็ไม่ค่อยวิ่งนะครับ อ่า นี่คือหลักการของ bone Tool และ bind tools คร่าวๆนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดี